คำเตือน จัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวด ขอให้ทุกท่านโชคดี
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับในสูตรสามตัวบนในงวดนี้มีสูตรไหนบ้างนะครับก็จะมีสูตรนะครับสูตรสี่เก้าเก้านะครับเป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะครับในงวดที่แล้วนะครับครบรอบปีหนึ่งนะครับเนาะครบรอบปีหนึ่งของสูตรนี้ที่ลงให้ดูนะครับก็ไปเข้านะครับสามตัวเลยสามตัวโต๊ดเนาะสำหรับในสูตรสี่เก้าเก้านะครับแล้วก็จะมีสูตรสิบเก้า ปี อาร์ นะครับก็จะไล่ๆกันมานะครับในสูตรนี้ แล้วก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรหนึ่งแปดสอง สูตรหนึ่งแปดสองก็คือจะเป็นสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นในสูตรล่าสุดของ งวดที่แล้วนะครับก็คือเจ็ดสี่สองอ่าเอาตามที่ออกเลยนะครับเนาะเอาตามที่ได้ในชุดในงวดที่ผมลงให้นะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับนี่สองสูตรนี้ คำนวณย้อนหลังไปสามงวดติดนะครับ เพราะว่างวดนี้ลงงวดแรกนะครับก็ได้หนึ่งแปดสองเนาะงวดถัดมาก็ได้เจ็ดสองสี่นะครับ อ่านะครับในงวดในในในงวดนะครับหนึ่งมิถุนายนนะครับอันนี้งวดวันที่หนึ่ง ทับหกเนาะสูตรลงให้นะครับอันนี้งวดวันที่ หนึ่งนะครับ อ่าในงวดวันที่สองสินะครับสอง พฤษภานะครับเพราะว่างวดวันที่สิบหกพฤษภาผมก็เอาสูตรนี้นะครับเนาะอ่านะครับจากสูตรนี้ไม่ได้คำนวณใหม่ ผมก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะนะครับเวลาผมลงสูตรใหม่นี่มันชอบมาในตัวตัดครับแล้วงวดล่าสุดครับงวดล่าสุดก็จะเป็นสูตร นี้เลยนะครับก็เอาตั้งชื่อไปเลยนะครับเนาะก็คือคำนวณได้นะครับในงวดล่าสุดเป็นสูตรใหม่นะครับสอง สามหกนะครับคำนวณย้อนหลังไปนะครับนี่ วันนี้ก็จะเป็นในงวดของวันที่อ่าสิบหก ทับหกมิถุนายน ก็จะมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูนะครับว่าแต่ละสูตรนี้ให้เลขตัวไหนมาบ้างนะครับ สูตรสี่เก้าเก้า ก็จะมีเก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดเก้า หกแปดหนึ่ง หกแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เก้า หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์เก้านะครับ ต่อไปเป็นสูตรสิบเก้าปี จะมีเจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองสอง ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองสอง เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามสอง ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามสองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง นี่จะเยอะนะครับ เพราะว่าผมตัดเนี่ยนะครับเพื่อให้ดู ตรงนี้เลยหนึ่งแปดสองก็ให้มางวดนี้ นะครับให้มา ศูนย์ สามสามเนาะซึ่งผมก็ได้เอาหลักร้อยเพิ่มแต้มลดแต้มหลักสิบเพิ่มแต้มลดแต้มหลักหน่วยเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับนี่ก็จะเป็นนี้นะครับเนาะอ่า ก็เดี๋ยวเขียนไปแค่นี้นะครับพอแล้วสูตร สี่เจ็ดสี่สองนะครับสูตรเจ็ด เจ็ดสี่สองก็จะได้ งวดนี้นะครับสูตรนี้คำนวณ ได้หกสองแปด แล้วก็สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ก็คือ ก็จะคำนวณได้นะครับสอง สอง สาม หกอ่ะนี่นะครับ ก็ครบแล้วนะครับเนาะเห็นเต็มๆแล้วนะครับว่ามีเลขไหนบ้างนะครับสำหรับในแต่ละสูตรก็นำไปพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวลองลองลองมาตัดดูนะครับ อยากให้ตัดนะครับก็คือจะเป็นในสูตรใหม่นะครับเนี่ยสูตรนี้นะครับ ก็ลองนำไปตัดสองตัวดูนะครับจะบนหรือล่างนะครับอันนี้ก็ นำไปพิจารณาดูนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวผมลองมาตัดนะครับใน ชุดข้างบนดีกว่านะครับเนาะลองมาตัดในชุดข้างบน สูตรสี่เก้าเก้า งวดที่แล้วเข้าไปสามตัวพอดีนะครับเนาะ ก็จะมีเก้าแปด เก้าแปด เก้าแปดหก เก้าแปดเก้าศูนย์ หกแปดหกศูนย์ ตัดท้ายก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ตัดตรงข้ามเนาะก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าเก้า หกหนึ่ง หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเก้า หกหนึ่ง หกเก้า นะครับออกยากเหลือเกินนะครับเนาะสำหรับในเลขหกเก้านี่แล้วจะมาตัดตรงสิบเก้าปี ตัดหน้าก็จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ด สอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ตัดท้ายก็เป็นสองหนึ่ง สองสอง สามหนึ่ง สามสอง ตัดตรงข้ามก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อ่ะนะครับ ส่วนสุด หนึ่งแปดสองนี่นะครับ ถ้าจะไล่มาก็จะเยอะนะครับเนาะเอาคร่าวๆนะครับก็ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาสูตรนี้ เนี่ยถ้าสูตรนี้ตัดนะครับก็จะเป็นหกสอง หกสอง หกแปด แล้วก็สองแปด ตัดในสูตรนี้ก็จะเป็นสอง สองสาม สองหก แล้วก็ สามหก นี่นะครับตัดมาก็นำไปกลับด้วยนะครับนำไปกลับด้วยนะครับ ก็จะเป็นสองหกหกสอง หกแปดแปดหก สองแปดแปดสองนะครับ ก็มาดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับซึ่งเนี่ย เห็นชัดๆเลยว่านะครับ ถ้าเป็นสองสูตรนี้ ก็จะเป็นเด่นตัวนี้ หกสองสองหกเนี่ยชนกันเลยนะครับสำหรับในสองสูตร สูตรนี้มีไหมหกสอง แต่ก็จะมีสองอยู่นะครับ ผมก็คิดว่านะครับสองนะครับสองน่าจะมาบนนะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดนี่นะครับก็ลองดูนะครับคิดว่าสองน่าจะเป็นบน เนี่ยนะครับหรือจะมาล่างอันนี้ก็นำไปพิจารณาดู นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับในสองสูตร แล้วก็มาชนกับฝั่งข้างบนไหม ฝั่งข้างบนก็จะมาชนในที่ในหกแปด ชนกับสี่เก้าเก้าเนาะ สองแปดก็ไม่มานะครับไม่มีไม่มี สามหก สามหกนะครับมีไหมนะครับ ในสูตรนี้ก็ไม่มีนะครับมีแต่สามเก้า อ่ะนี่เลยครับ ก็ลองจับไปดูนะครับ ลอง ชนสามสูตรสามสูตรนี้นะครับสี่เก้าเก้า ที่เห็นนะครับเห็นก็จะเป็น ในเจ็ดหนึ่งก็น่าสนใจอยู่นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองมาชนตรงนี้ หกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกศูนย์นะครับ ลองดูในสูตรนี้ สูตรนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมาตรงกลางแล้วแหละนะครับเนาะ เนี่ย งวดที่แล้วก็มาตรงนี้นะครับเนี่ยมาในตำแหน่งนี้ ก็ในในแถวแถวตรงกลางนี่แหละนะครับก็ลองนำไปตรงไปตัดนะครับ ผมก็อยากจะให้ตามเลขสองสามสามสองนะครับ เนี่ยก็มาชนกับสูตรนี้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะไปชน นะครับ กับสูตรนี้ อ่านะครับก็ไป สูตรยี่สิบปีเนี่ยไปชนกับสูตรยี่สิบปีด้วย หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด เนี่ยสองแปดก็มาชน ก็นี่แหละนะครับเอาคร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใน งวดนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็นำไปนะครับนำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็จับมาชนกันได้แล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับใหม่ล่าสุด เวลาลงสูตรใหม่ไปชอบ มาในตัวตัดนะครับเนาะเนี่ยในงวดที่แล้วก็ลงไปเป็นสูตรใหม่ ก็มาในตัวตัดนะครับก็เข้าไป เจ็ดสองเนาะก็เลยตั้งตามชื่อสูตรนะครับอ่ะแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในงวดนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเด่น เด่นสามนะครับเกือบทุกสูตรเลย นะครับเด่นสามงวดนี้ก็เด่นเด่นสาม สาม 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 นะครับสามมาสามสูตร สองมาสองมากี่สูตร สองมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สามอ่าสองกับสามใกล้เคียงกัน นะครับ หกล่ะ หกมา หนึ่ง สอง สามอ่าหกก็มาสาม จะเด่นสองเด่นสามนะครับแล้วก็หก ศูนย์เออศูนย์ ศูนย์ก็มาแรงนะครับศูนย์ นี่นะครับเด่นๆนะครับตัวเด่นๆนะครับลองลองนำไปจับนะครับลองลองไปนำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเก้า เก้าไม่ไม่ค่อยจะเด่นเลยเก้ามีอยู่ สูตรเดียวเองเท่านั้นนะครับ เก้ามีสูตรเดียวสูตรสี่เก้าเก้านะครับสูตรสี่เก้าเก้า ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับชมครับมาชนกันให้แล้วนะครับสำหรับในสูตรเนี่ยหรือจะตามในสูตร หนึ่งแปดสองก็น่าสนใจอยู่นะครับสูตรหนึ่งแปดสองเนี่ย ปกติเนี่ยจะมาในฝั่งนี้เนาะเออนะครับเนี่ย ก็ออกแปดเจ็ดวันนี้สองเจ็ดก็มาฝั่งนี้ เนี่ยสี่หนึ่งถึงสี่ก็มาฝั่งเนี้ยเนี่ยพองวดนี้ฝั่งนี้ไม่มาเลยนะครับ มาตรงกลางฝั่งนี้นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับเนี่ย ผมก็คิดว่าเนี่ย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 ประมาณนี้แหละนะครับในนี่แหละนะครับลองนำไปนะครับตัดดูนะครับเนาะเนี่ยตัดท้ายก็ได้เนี่ย เนี่ยนะครับก็ตามก็ได้นะครับสี่สองนี่นะครับสี่สองนี่ใครชอบตามใครชอบ เลขนี้นะครับแต่ผมชอบสองสามสามสองนะครับ ผมตามนะครับตามดีกว่านะครับตามในงวดที่แล้วก็ตามก็ถูกอยู่นะครับไปถูกเลขท้ายนะครับสามตัวเนาะเออนะครับเจ็ดสองสามนะครับเจ็ดสองสามอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด subscribe นะครับช่องทางนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ